ของค่อยๆรัก เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เฮ้
ทำงานปวดหัวไปหมดแล้วในบริษัทเนี้ย
ตอน2เนี่ยการเข้ามาขุนเจ๋งเนี่ยจะทำให้เส้นเรื่องนี้เครียดขึ้นมากเลย แล้วก็เพราะว่าด้วยความที่เราเดินตามตัวละครพัดเราก็จะได้เห็นว่าพัดเครียดมากๆกับสิ่งที่ตัวเองกำลังเจอ พัดได้ทำงานตาม job description ตัวเองแล้ว แต่ว่าพอเจ้านายเป็นคนที่มากๆเคร่งมากๆ ก็เลยทำให้ตัวพัดก็ไปต่อไม่ถูกเหมือนกัน
มันเป็นความชิบหายของพัดมากๆเลยครับ เหมือนพี่หญิงอะโบยเรากลางห้องประชุมว่าแบบที่งานมันออกมาแย่แล้วแบบมีคนมาติอะเพราะว่า ผมเป็นคนทำ
I have my coordinator help and he did it like this.
ผมเข้าใจนะครับ ว่าคุณเนี่ย
เจ๋งก็เข้าไปเรียกคุยแล้วก็เหมือน recap คร่าวๆว่าสิ่งที่เกิดในห้องประชุมมันเป็นยังไง แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่พัดทำพัดก็ตกใจแล้วแบบเฮ้ยแล้วก็ดีใจด้วยว่าแบบว่าเฮ้ยเจ้านายคนนี้แบบเข้าข้างฉันแน่นอนอะไรอย่างนี้ แต่กลายเป็นว่าไม่ใช่
แบบมันดูไม่ professional มันดูแบบไม่มีความเป็นทีมเวิร์กในการแบบ present งาน รู้สึกแบบแย่เศร้ามาก
อันนี้คือสิ่งที่เราว่าตัวคนดูก็จะได้เห็นว่าเวลาเราโดนแบบนี้จริงๆแล้วเราจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่ ระหว่างตัวการควบคุมอารมณ์ หรือจริงๆแล้วคุณเจ๋งพูดมีเหตุผลไหมหรือสิ่งที่พัดทำก็เป็นสิ่งที่ได้ความสะใจแล้วหลังจากได้ความสะใจแล้วได้อะไรต่อมาหรือเปล่า หรือมันเป็นการแหกหน้าที่ประชุม เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นประเด็นที่ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ถกเถียงกันประมาณหนึ่งด้วยนะครับ
วันนั้นเหมือน ร้องไห้ไม่ออกก็เครียดพอสมควรร้องไห้แล้วแบบมันออกแค่หน้าแต่แบบน้ำตามันก็ไม่ออกมาด้วยแบบค่อนข้างเซ็งเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นซีนแรกด้วยแล้วแบบมันรู้สึกว่าแบบมันกดดันด้วยแบบโหแบบยังร้องไม่ออกเลยแล้วแบบถ่ายแล้ว เราก็ต้องแบบคัดเพราะว่าต้องให้ผมทำอารมณ์หน่อย
เที่ยวลองชิมไป มีเรื่องราวเกี่ยวกับชู้สาวในออฟฟิศด้วยด้วยความที่ตัวพัดกับแนนเนี่ยทำงานด้วยกันตลอดเวลาก็เลยทำให้ตัวสังคมออฟฟิศที่อย่างที่เราบอกไปเนี่ยก็เลยเกิดการเมาท์มอยกันเกิดขึ้นนำทีมโดยพี่หญิงชุดเมาที่แบบว่า <laughs> เราสามารถจับไปพูดเรื่องคนอื่นได้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดการเมาเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้มีดราม่าประมาณนึงก็เป็นเรื่องราวกันในออฟฟิศที่เราจะได้เจอกัน
เฮ้ยว่าไงน้องพาร์ทนี่ เห็นติ่มติ่มอย่างนี้ ตัวตึงเหมือนกันเนี่ยเรา ว้าว อะไรวะพี่ พัดต้องเป็นรับแน่ๆเลยใช่ไหม
เหมือนพี่เปรม จะมาแบบ sexual harass เราก็โมโหแบบเฮ้ยทำไมเขาทำแบบนี้เลยเหรอวะก็ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่เคยรู้สึกแบบ จะไป จับดึงเสื้อใครจะไปต่อยเขาจริงๆอ่ะแต่อันนี้มันก็ต้องแบบรู้สึกว่าเราอยากจะต่อยเขาจริงๆไม่งั้นมันจะดูเหมือนแบบ <laughs> แค่นี้ <laughs> มันจะดูแบบปลอมอะแต่ตอนนู้นก็แบบในตัวละครมันก็รู้สึกว่าแบบมันทำแบบนี้มันเกินไปแล้วเดี๋ยวก็ต่อยหรอก
ผมเอาอยู่ ผมเอาอยู่แต่แบบตอนสุดท้ายแล้วแบบ คนอะไร ตีหล่อชิบหายเลยกูตีนเขาขนาดนั้น เออเข้ามาแบบโอ้ คนตีนเขาสุด
พัดก็นัดแอะเนาะแบบว่าพี่แอ๊แบบเครียดมากเลยมาคุยกันหน่อยได้ไหมแอ๊ก็แบบไม่ได้ตอบไลน์แต่ว่าไปร้านกาแฟร้านหนึ่งก็ได้พบเจอกับตัวแอ๊ว่าแบบว่าแอ๊มากินร้านกาแฟแล้วแบบเอ๊ะแม่กับใครวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดตัว พุทธที่แบบว่าเป็นแฟนเก่าของพัดนั่นเองนะครับ
แล้วเราก็ดันมาเจอพี่พุทธอีกทีที่งานอินฟลูเอนเซอร์
พุทธพัชรพลธนวงศาครับ
มันช็อกกว่านั้นก็คือตอนที่ รู้ว่าคุณเจ๋งกับพี่พุทธรู้จักกัน
เซตใหญ่ใช่ครับเป็นตอนนั้นเป็นชั่วโมงเร่งรีบแล้วเพราะมันกำลังจะ 4-5 ทุ่มแล้ววันนั้นจำได้ว่าถ่ายแล้วมันก็มีเสียงเหมือนเสียงลิฟต์อะไรแบบดังมากอยู่ข้างหลังแบบเสียงปิดประตูเสียงอะไรจำได้ว่าที่แบบถ่ายอยู่มันก็ดังแบบแล้วเป็นจำได้ว่าเป็นบทที่แบบว่าอัพต้องพูดยาวมาก
ใช่
รีวิวสินค้า หรือว่าคลิปวิดีโอ unbox เพราะฉะนั้นผมขอบอกเลยว่า Influencer Marketing
ดูมันขัด feel อยู่นะแต่แบบแต่อัพก็จำได้นะอัพก็จำได้อัพหยุดหยุดเสร็จแล้วก็ไปต่อดูแบบดูมีสติมากดูแบบ calm มากเลย
แต่พี่อัพเก่งมากเพราะว่าแบบเขาแบบหยุดแล้วเขาก็ไปต่อแบบ มาก
เปิดยังไงดีมึงนี่ขยายจอใหญ่ยังไงดี ถึงไม่ต้องขยายมึงเปิด5 นิ้วเต็ม
ช็อตไปเพราะว่าเขาเปลี่ยนสไลด์เราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็แบบ
เมื่อคืนผมลองไล่ดูสไลด์แล้วก็ถือวิสาสะปรับแก้มาให้แล้วนะครับ
มาจนถึงช่วงที่ทำงานร่วมกับคุณเจ๋ง คุณเจ๋งเนี่ยก็สั่งให้พัดไปทำสไลด์มาเพื่อที่จะนำเสนองานกับคุณนาเดีย ซึ่งเป็นตัว project ไลท์พัดนั่นเอง
คุณเจ๋งอะเขามาแก้งานของผม
คุณเจ๋งเขาน่าจะแบบว่าอยากจะโชว์ด้วยอยากจะสร้างความตัวเองเป็นหัวหน้านะอะไรเงี้ยแบบทำอะไรต้องปรึกษาเขาก่อน ความเป็นเจ้านายลูกน้องด้วยละมั้งแล้วผมว่าการที่เขาแบบมาทำอย่างนั้นมันก็เลยเกินเลยในสิ่งที่เขา คาดหวังเอาไว้
เนี่ยไปเอางานของเราไป present โดยที่ไม่ปรึกษา
เรายังไม่ได้เปลี่ยน
เรายังไม่ได้เปลี่ยนเรายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราเป็นคนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราพัดไม่ได้ร้องไห้เพราะว่า สิ่งที่พัดเจอมันแบบมันหนักเกินกว่าที่แบบที่เขาจะรับไหวเขาก็เลยปล่อยโฮกลางห้องของคุณเจ๋งเลย ซึ่งทำให้เจ๋งก็ตกใจไปเหมือนกันว่าแบบว่าเฮ้ยนี่ ร้องไห้ทำไม เจ๋งด้วยความไม่รู้อะไรทุกอย่างไม่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพัดที่พัดเจอมาทั้งหมด ว่าพัดไปอีกว่าเฮ้ยคุณจะมาร้องไห้ในออฟฟิศได้ไงมันดูไม่มืออาชีพเลยนะครับ พัดก็ยิ่งแบบฮะฉันร้องไห้ไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าเขาอยากจะเรียกเข้ามาเตือนมากกว่า เรียกเข้ามาพูดมากกว่า แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบว่า
ตรง
ตรงๆพูดจาโผงผางอะไรเงี้ยมันก็เลยฟังดูเหมือนกับว่าเขาพูดแรงแล้วเขาก็เลยร้องไห้อะไรเงี้ยคุณเจ๋งก็เลยจริง ๆ แล้วคุณเจ๋งก็มีความช็อกนิดนึงว่าอะไรวะแบบแค่นี้ร้องไห้เลยเหรออะไรเงี้ยแบบไม่เห็นจะต้องร้องไห้เลยอันนี้ก็แค่พูดปกตินะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แรงไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
มันเลยทำให้พัดแบบว่ารู้สึกแบบ เหนื่อยแล้วก็ทนไม่ไหวปี๊ดแตกขั้นสุดแบบกลับไปกรี๊ดกับหมอนที่บ้านแล้วแบบว่า จะเกือบจะพังคอมแล้วอ่ะแบบไม่ไหวแล้วแบบจะทำไงดี ก็เลยจะเขียนจดหมายลาออก แต่การว่ามันก็มีเรื่องใบประเมินเข้ามา
เราก็เลยเขียนความในใจทั้งหมดไปเลย ด้วยความที่เราแบบจบนอกมาเราต้องโชว์ skill ภาษาอังกฤษไปหน่อย
แต่ตอนแรกที่เขียนก็ยังลังเลอยู่ว่าจะส่งดีไหมใช่ไหม
ตอนเขียนเสร็จแล้วอ่ะเราลังเลว่าแบบ
มันอาจจะแรง
มันจะแรงไปหรือเปล่าแล้วเขามันมาทำให้เราตกใจแล้วมือเรากดพอดี มันก็เลยส่งไปเลย
ลั่น
ชิบหายแล้ว
ลั่น
เราตายแน่ อันนี้ก็จบ EP 2 นะครับ
definition ของลั่นใช่ไหม
ใช่ เกร็ดความรู้อีกอันหนึงนะครับ
ครับ
ครับก็รอไปดูนะครับว่าความชิบหายของพัดใน EP นี้จะเป็นยังไง
definition ของคำว่าลั่นคืออะไร
ใช่ อะไรคือลั่น
อะไรคือลั่น
คุณไปดูเลยนะครับ
ตอน3เนี่ยจะเป็นตอนที่พัดเนี่ยจะมาดูกันว่าหลังจากที่ส่งไปแล้วอะเรื่องเนี้จะเป็นยังไงครับ
อะไรนะครับ
อยากขยับเยอะมาเห็น
<laughs>